เสียงของจังหวะมันเริ่มต้นจากสิ่งที่เชื่อมต่อพวกเราเข้าหากันต่างคนต่างเชื้อชาติต่างเพศสภาพต่างที่มาแม้มันไร้เนื้อร้องมีเพียงทำนองวนซ้ำแต่มันกลับเข้าใจง่ายและได้เชื่อมต่อพวกเราเข้าสู่อะไรบางอย่างนั่นคือความเป็นอิสระการได้ปลดปล่อยหลุดพ้นจากทุกสิ่งเป็นดั่งแสงไฟท่ามกลางค่ำคืนอันแสนวุ่นวายและเราก็ไม่ต่างจากฝูงแมลงที่กำลังบินเข้าไปหามันอย่างช้าๆและสุดท้ายทุกคนก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับมัน
地震です。地震です。
แม่ถ้าเป็นประเทศแถวนี้คงไม่มีอะไรแบบนี้หรอกผลกระทบจากแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นทุกครั้งนั้นตามมาด้วยสิ่งร้ายแรงอันไม่อาจหลีกเลี่ยงทั้งความเสียหายการสูญเสียเกิดขึ้นกับเกาะเล็กๆแห่งนี้ตลอดตั้งแต่ในยุคสงครามจบจนปัจจุบันประเทศนี้ก็ยังเผชิญชะตากรรมที่ยากจะหาทางแก้พวกเขาได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเหล่าคนรุ่นใหม่จะรับช่วงต่อการแก้ไขปัญหาที่เด็กๆพวกนี้ไม่ได้ก่อเพราะจริงๆจุดเริ่มต้นของมันมาจากสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดสร้างมันขึ้นมา
地震です。
ในครั้งนี้ผมจะเล่ามุมมองของคนรุ่นใหม่ผู้กำลังจะเริ่มต้นทุกสิ่งและล้มล้างบางอย่างลงไปในไม่ช้าการก้าวเข้าสู่สมัยที่เทคโนโลยีแทบจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ไปแล้วมันทั้งช่วยให้เราได้รับข้อมูลอันมหาศาลเข้าถึงอีกซีกโลกหนึ่งเพียงชั่ววินาทีและที่สำคัญที่สุดความบันเทิง ยูตะและโคสองเพื่อนซี้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
愛してるよ、こうちゃん。分かったからお前静かにしろ。聞こえないよ。分かった、もう愛してる愛してるよ。
ก็หวังว่ามันแซวกันเฉยๆนะพวกเขาออกเที่ยวยามค่ำคืนเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งเพื่อไปเสพดนตรีณห้องใต้ดินเล็กๆถึงแม้ทั้งสองจะอายุไม่ถึงแต่ก็ชอบแอบเข้าไปพบกับสิ่งที่เขาหลงใหลกันทั้งคู่มันคือดนตรี techno หลังจากช่วงกลางปี 1979 ในงาน Disco Demolition Night ยุคสมัยที่ดนตรีดิสโก้ของอเมริกันกำลังเสื่อมความนิยม เห็นได้ชัดจากการผลิตแผ่นเสียงดิสโก้ในสมัยนั้นลดลงอย่างน่าใจหาย มันก็ได้เปลี่ยนกระแสของแนวดนตรีที่มีการเชื่อมโยงกับยุโรปมากขึ้น ดีเจใน nightclub จำเป็นต้องหาเพลงใหม่ๆเข้ามา โดยรวบรวมจากศิลปินหลายชาติพันธุ์ ช่วงแรกมีทั้งภาษาสเปนและอิตาลี แล้วนำเพลงมา mix ต่อกันด้วยเทป reel แต่ยังยึดจังหวะแบบดิสโก้อยู่ ซึ่งมันได้ดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นที่สนใจการ mix เสียงและอยากสนุกเข้ามาใน nightclub อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละครับ ยังไงกฎหมายก็คือกฎหมาย แม้ทั้งคู่จะชื่นชอบหรือหลงใหลมันมากขนาดไหน มันก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะก้าวข้ามไปถึงตรงนั้นได้ สุดท้ายพวกเขาก็หนีมันไม่พ้น
高校生。
ในโลกที่หนังเรื่องนี้ set up ไว้อยู่ เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในแง่การตรวจสอบผู้กระทำผิด เพื่อเอื้อต่อผู้พิทักษ์กฎหมาย แต่ในอีกแง่หนึ่งเพื่อจับตาและเฝ้าดูทุกคนกักขังพวกเขาเอาไว้ ภายใต้ระบบ แม้มันจะล่วงล้ำสิทธิมากแค่ไหน มันก็เพื่อให้คนใหญ่คนโตหรือผู้ใหญ่ได้หลงระเริงไปกับแนวคิดการหาผู้กระทำผิด หรือสอดส่องใครก็ตามที่ไม่ยอมเชื่อฟังระบอบของพวกเขา นี่แหละประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นประชาธิปไตย ปี 1980 ยุคสมัยที่ผู้คนกำลังหวาดกลัวสงครามโลกครั้งที่ 3 จากทั้งฝั่งรัสเซียหรืออเมริกา แม้แต่ภายในประเทศโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็พร้อมจะปะทุได้เสมอ ในขณะเดียวกันณทวีปยุโรปประเทศหนึ่งเดียวที่ล่มสลายมากที่สุดหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอรมัน การสิ้นสุดของเสียงอาวุธมันเป็นทั้งเรื่องที่ดี แต่ก็มักจะมีเรื่องเลวร้ายตามมาเสมอ ในฉากสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 เดือนกันยายน 1945 เยอรมันได้ยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร และผู้ชนะตัดสินใจแบ่งเยอรมันออกจากกัน การแบ่งชิ้นเค้กนี้ ผู้แพ้ไม่มีข้อต่อรองอะไรอีกต่อไป ต่อมาในปี 1949 Germany ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเทศ คือสหพันธรัฐ Germany หรือ Germany ตะวันตก ควบคุมโดยอเมริกัน อังกฤษ และฝรั่งเศส ส่วนฝั่งตะวันออกก็เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตย Germany ควบคุมโดยสหภาพโซเวียต หลัง Germany ได้แยกออกจากกัน ก็เป็นที่ชัดเจนอย่างรวดเร็วว่าสหภาพโซเวียตมีแนวคิดในการปกครองพื้นที่นี้ในแบบที่ต่างออกไป Germany ตะวันตกก็ดำเนินการแบบเดียวกับในอังกฤษและอเมริกา ซึ่งให้เสรีภาพประชาชนในการเดินทาง รับสื่อ และแสดงความคิดเห็นได้อย่างมีอิสระ ขณะที่ตะวันออกมีการใช้กฎเกณฑ์อันเข้มงวดในการควบคุมพฤติกรรมของประชาชน และมีตำรวจคอยสอดส่องอย่างใกล้ชิด
ほんと外人ばっかだな。
ひいおばあちゃんの代から日本っすよ。
じゃあ特別永住者証明書出して。
え？いや、携帯決めない。
เรานั้นถูกกำหนดโดยเชื้อชาติและเขตแดนที่เป็นต้นกำเนิดของเรา ตั้งแต่ก่อนพ่อแม่จะรู้ว่าลูกของตัวเองเป็นเพศอะไรซะอีก สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งแรกที่เราถูกตัดสิน สีผิว ภาษา วัฒนธรรม มันจะติดตัวเราไป และเราก็ไม่อาจหนีจากมันได้อีกต่อไปแล้ว
มึงรู้ป่ะว่าไอ้ดนตรี techno เนี่ยมันเกิดมาแบบประหลาดมากนะมึง
มันแปลกยังไงวะพี่
กูว่านะมันก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ
เหมือนเราเหรอ
หรือแบบเหมือนเออเหมือนมึงกับกูเนี่ยคือถ้าแบบคืออาจจะไม่รู้จักกันเลยอ่ะถ้าเราไม่มีสิ่งที่เราชอบร่วมกันหรือสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยคือแบบชอบหนังชอบเพลงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ก็แสดงว่าจุดเริ่มต้นพวก techno มันคือ nightclub ผับ live house สถานกลางคืนที่เหล่าผู้คนอาจจะมาเป็นกลุ่มหรือคนเดียวเพื่อมา enjoy กับบรรยากาศ ปลดเปลื้องภาระงานหรือปัญหาต่างๆเอาไว้ ความพิเศษของมันคือการไม่มีเสียงร้องหรือภาษาด้วยซ้ำ แต่เราก็ยังเข้าใจยังสัมผัสถึงจังหวะที่มันชวนให้เริงระบำไปตาม beat สัมผัสกับ noise ของร่องแผ่นเสียงอันเป็นเอกลักษณ์มันถูกเปิดขึ้นและเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะไม่จำเป็นที่เราต้องไปรู้จักอะไรเกี่ยวกับเพลงพวกนั้นเลย แค่ปล่อยตัวให้สนุกไปกับมัน นั่นคือความอิสระจากสิ่งที่เพลงเหล่านี้ได้เชื่อมต่อกันโดยไร้ภาษา บางทีมันอาจจะรวมทุกคนในหลายๆเชื้อชาติเอาไว้ในที่แห่งนั้น นี่แหละคือ magic ของสื่อประเภทนี้ที่หลายคนหลงรักมันเป็นที่สุด รวมถึงผม ดนตรี อัลบั้ม B2 Unit ของ ryuichi sakamoto ได้ถูก The Guardian ในปี 2011 ยกย่องให้เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของดนตรีเต้นรำ โดยอยู่ที่อันดับ 6 ในรายการนั้น มันเปลี่ยนแปลงความนิยมในตัวเพลงยุคดิสโก้ไปสู่การใช้ซินธิไซเซอร์ในการทำดนตรีมันแสดงให้เห็นการเปิดกว้างของผู้คนที่เริ่มยอมรับในเสียงพวกนี้ว่าไม่ใช่เพียงเสียงรบกวนน่ารำคาญอีกต่อไป แต่ techno กำลังจะพลิกโฉมประวัติศาสตร์ทางดนตรีให้คนทั้งโลกด้วยความไร้กฎเกณฑ์ทำให้ซากาโมโตะมีชื่อเสียงทันทีหลังออกงานเดี่ยว โดยเขาก็ได้ร่วมงานกับเอเดรียนเบลูมือกีตาร์วง Talking Heads และคิงคิมสันกับโรบินสกอตในอัลบั้ม Left Hand Dream โดยตัวเขาได้ผสมผสานดนตรีพื้นบ้านของตัวเองเข้ากับจังหวะของดนตรีฝั่งยุโรปจนมันนำมาสู่แนวทางใหม่ที่ตัวซากาโมโตะนั้นเปลี่ยนแปลงซีนดนตรีโลกไปตลอดกาลและเขาก็ได้ขยายขอบเขตของมันด้วยอัลบั้มเดี่ยวอีกหลายชุดซึ่งงานพวกนี้ก็เป็นไปตามที่มันถูกจำกัดความไว้ในหลายๆที่มันคือความอิสระอย่างแท้จริง
Their way down. I follow with my eyes till they crash.
แต่ไอสิ่งนี้ก็ยังถูกสังคมส่วนหนึ่งไม่ยอมรับเยอรมันตะวันออกถูกกดขี่พอๆกับช่วงสงคราม ความอิสระนั้นก็โดนจำกัดในด้านต่างๆมากมาย สิ่งนี้แม้จะผ่านมานานแค่ไหนก็คงไม่ต่างจากภาพสะท้อนของปัจจุบันหรอก ที่เรานั้นแม้จะอยู่ในโลกหรือประเทศที่เรียกร้องหาประชาธิปไตย แต่มันก็ไม่เคยมีเสรีภาพจริงๆ ทั้งการพูด การแสดงออก การศึกษาการรับสื่อ ซึ่งก็ถือว่าหนักมากพออยู่แล้ว แต่กระนั้นก็มีสิ่งที่ทำให้กรอบนี้มันชัดขึ้นไปอีก กำแพง Berlin โซเวียตพยายามเผยแพร่ความเป็นคอมมิวนิสต์ของตัวเองให้ทุกดินแดนภายใต้การปกครองของตน ในอีกฟากหนึ่งก็พยายามเผยแพร่ความเป็นประชาธิปไตยเข้าสู่เยอรมันตะวันออกด้วยเช่นกัน จึงเกิดเป็นการแข่งขันที่ใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้มาซึ่งทิศทางอำนาจในแบบที่ผู้นำแต่ละประเทศต้องการ โดยตัวหมากก็คือเราประชากรที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมัน แต่กลับต้องมารับกรรมในสิ่งที่ผู้นำก่อไว้ในสงคราม ความตึงเครียดเหล่านี้ก่อเกิดสงครามเย็นภายใน Germany อย่างไม่ต้องสงสัย โลกของเรากำลังสั่นไหวไม่ใช่เพราะสาเหตุแค่จากธรรมชาติหรอกครับ แต่ทุกอย่างมันโคลงเคลงอยู่เพราะมนุษย์ที่มีอำนาจชักนำให้พวกเราทำตามสิ่งที่พวกเขาอยากให้ทำและเราก็ส่งต่อคำสั่งนั้นไปให้คนอื่นอีกที มันไม่ได้เขย่าแค่สังคม แต่ลามไปถึงอนาคตอันมัวหมอง ทุกคนยังใช้ชีวิตกับโลกที่เหมือนเป็นเส้นบางๆระหว่างสังคมที่มีอิสรภาพกับสังคมที่ถูกชักใยอยู่เสมอ แสงไฟพวกนี้มันก็ไม่ต่างจากพวกเราเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ neosora บุตรชายของ ryuichi sakamoto หลังจากที่เขาได้กำกับหนังเรื่องแรกของตัวเองโอปัส มันคือผลงานชิ้นเอกที่ผมนั้นได้เข้าไปรับชมมาในโรงหนังเล็กๆ และหลั่งน้ำตาให้กับมันโซระได้ถ่ายทอดอิริยาบถการเล่นเปียโนของผู้เป็นพ่อครั้งสุดท้าย พ่อของเขานั้นคือบุคคลทรงคุณค่าที่ตัวโซระก็รับรู้ได้จากผลงานของเขา มันเป็นหลักฐานสำคัญที่จะถูกจารึกตลอดไปผ่านหนังเรื่องแรกของบุตรชาย และเรื่องสุดท้ายของผู้เป็นพ่อ สิ่งเหล่านี้คงเป็นความโรแมนติกที่ถ้าไปเล่าให้ใครฟังก็คงคิดว่ามันเป็นบทละครน้ำเน่าไปแล้วล่ะครับ แต่สำหรับผมมันเป็นเรื่องราวสุดแสนจะกินใจ เพราะตอนนี้ neosora ได้สืบทอดงานศิลปะของตัวเอง เขาได้นำ element ที่ตัวของพ่อเขามีอิทธิพลมาสร้างและร้อยเรียงเรื่องราวใน Happy End ภาพยนตร์ที่จะเป็นหมุดหมายสำคัญของเหล่าคนรุ่นใหม่ แม้การนำเสนอจะดูเหมือนหนังในยุค 2000 แต่ประเด็นของมัน แฝงไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์สังคมในประเทศญี่ปุ่น ที่ทุกวันนี้กำลังประสบปัญหากันอยู่ หรือบางทีผมที่เป็นเด็กไทย ซึ่งกำลังเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัย ก็เห็นภาพซ้อนทับบางอย่างอยู่เหมือนกัน เอาจริงๆ ผมว่ามันก็คงเป็นทุกชาติเลยมากกว่า และนี่คือสิ่งที่ริวอิจินั้นทรงอิทธิพลมากที่สุดหลังจากได้ก่อตั้ง Yellow Magic Orchestra
สมัยที่ กำแพง Berlin ยังอยู่อะ Berlin ฝั่ง East อะเพลงก็หาฟังได้น้อยเพราะว่าของมันเข้ามาได้น้อยอะไรเงี้ย
เชื่อแล้วถ้ามันเข้าได้น้อยแล้ว techno มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะพี่
มันเหมือนคนเราเนี่ยแหละไอ้สัตว์อารมณ์เหมือนเด็กสมัยนี้แต่ไม่รู้ <laughs> สมัยนี้เป็นเหมือนสมัยกูป่ะนะ คือแบบสมัยกูก็จะแบบหนีออกจากบ้านเงี้ยแบบบ้านนอกเงี้ยไปผับอะไรเงี้ยมึงเคยป่ะล่ะ
โอ้ยเหี้ยบ้านกูชานเมืองอะผับใกล้สุดแม่ง5 กิโล10 กิโลไอ้สัส
เหี้ย หันเลยว่ะ ก็จริงๆมันก็ผมว่ามันก็น่าจะเหมือนสมัยนี้นะมั้งถ้าอย่างนั้นก็คือวัยรุ่นก็อยากจะหนีเที่ยวกลางคืนอ่ะถ้าแบบต่างจังหวัดกูก็คิดอย่างนั้นนะ ปาร์ตี้ก็จะจัดแบบลับๆหน่อย คนจะไปก็แบบรู้กันเองอาจจะมีการ์ดอะไรแบบเป็นรหัสอะไรเงี้ยบอกสถานที่ไม่ให้มันมีหลักฐานหรือแบบอะไรที่ชัดเจนมากค่อนข้างแบบนี่เลยค่อนข้างลับ private เลยก็ไอ้พวกสถานที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบตึกร้างห้างร้างอะไรเงี้ย ที่มันมาจากพวกซากตอนสงครามโลกครั้งที่สองอะไร แล้วด้วยความที่แบบไอ้ดนตรี เป็นวงอ่ะมันจะขนไปเล่นอ่ะแม่งก็ยุ่งยากใช่ปะคนร้องคนหนึ่งกลองก็คนหนึ่งคนเบสก็คนหนึ่งกีตาร์คนหนึ่งโอ้วุ่นวายแต่ถ้ามึงมี turn แค่เครื่องเดียวอ่ะแล้วต่อลำโพง คือมีแค่ดีเจอ่ะหิ้วเครื่อง turn ต่อเข้า mix เปิดแผ่นแต่ถ้าให้ดีหน่อยนะก็จะมีคนไปเย้ยวๆอยู่ข้างหลังสมัยก่อนมันก็คือคนที่ทำ lighting ด้วยมือนี่แหละคือส่องไฟฉายเนี่ยนะส่องไฟฉายข้างดีเจ
โอ้
แต่ไม่ใช่แค่นั้นคือในสะดวกในการหนีด้วยคือถ้าหนีใช่ไหมพ่อมาอย่างเงี้ย ปึ๊บไปเลยเนี่ยเห็นภาพเนาะ
โหไอ้เหี้ยแม่งมาง่ายขายคล่องเลยแต่เนี่ยหยิบของหนีได้หมดเลยอะ
เออเนี่ยแหละความเจ๋งของไอ้ดนตรีประเภทเนี้ยแม่งกูชอบตรงนี้แหละ
จุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมนี้เหมือนจะเป็นเรื่องตลก แต่มันก็แฝงไปด้วยจิตวิญญาณ ซึ่งมาจากสถานที่เล็กๆ อันเต็มเปี่ยมไปด้วยผู้คน ที่พวกเขาอยากจะสนุก อยากได้ยินเพลง ที่กำลังเป็นที่นิยมจากทั่วทุกมุมโลก แต่ด้วยการปิดกั้นจากการปกครองมันเลยจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาเอง จึงเกิดกลุ่มดนตรีมากมาย ที่หันมาทำเพลงแนวนี้ทั้งฝั่งยุโรปและอเมริกัน เช่น Front 242 ในการนำเสนอ Industrial Techno Nine Inch Nails นำเสนอ techno ร่วมกับร็อกจนเกิดเป็น Industrial Rock Heaven 17 นำเสนอ techno ร่วมกับดนตรี New Wave โดยพวกเขามีรากฐานที่แข็งแรงจากรุ่นพี่ในวงการ และนำมาพัฒนาต่อจากแผ่นเสียงที่พวกเขาได้ฟังมันจนเกิดกระแสอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนดนตรีของโลกไปตลอดกาลผู้คนเริ่มใช้เสียงอิเล็กทรอนิกส์หรือ ambient มาเปิดร่วมกับดนตรีเล่นสดซึ่งก็ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันโดยในยุค 90 พวกเราก็จะเห็นได้จากคนพวกนี้
You I was thinking, but I haven't met you yet.
พูดวงนอกมาเยอะแล้ว แถมวงไทยยุคใหม่หน่อยละกัน jpbs ถึงจะก่อตั้งในปี 2012 แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพวกพี่ๆแกกำลังจะ mass แล้ว ซึ่งวงนี้ก็จะมีความเป็น post-rock instrumental ที่ผสมดนตรีทดลองและ techno ซึ่งก็แอบ spoil หน่อยละกันนะว่า พวกเขากำลังจะมีแผ่นเสียงอัลบั้ม Waiting Room ออกมาแล้วครับ ผมขอแนะนำไว้มากๆเลย เพราะบอกเลยว่าถ้าทุกคนดูสดวงนี้แล้วไม่ถูกใจนะ มากระทืบสตีฟเจ็คได้เลย ก็อย่างที่ว่าครับ สิ่งเหล่านี้มันส่งอิทธิพลจากสถานที่เล็กๆ และก็ได้ทำให้ทั้งโลกสั่นไหวโดยจังหวะที่มาจากการฝ่าฝืนกฎแหกจากระบอบเฮงซวยแบบนี้ ซึ่งมันก็ถูกสอดแทรกเอาไว้อย่างลึกซึ้งในดนตรีพวกนี้ บางทีถ้าทุกคนลองไปฟังมันอีกครั้ง คุณอาจจะสนุกและเข้าใจมันมากขึ้น เพราะทุกอย่างมันไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญ ภาพยนตร์คือสิ่งที่เล่าเรื่องด้วยภาพครับ การปรากฏของภาพต่างๆในหนัง ผู้สร้างไม่ได้บังเอิญใส่เข้ามาไว้เฉยๆ บางทีมันอาจจะเฉลยเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีคำตอบของหนังมาตั้งแต่แรกแล้ว หรือบางทีมันอาจจะสอดแทรกสิ่งหนึ่งให้เราเห็นหลายๆครั้งจนกระทั่ง สิ่งเหล่านี้นี่แหละคือภาษาอันสวยงามแห่งโลกภาพยนตร์ที่คุณสามารถรับชมและเข้าใจมันได้ ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นและสั่นไหวได้อยู่เสมอ เมื่อต้องการให้มันหยุดนิ่ง ก็แค่ใช้มือหรืออะไรมาประคองมัน ก็จะกลับมาเป็นภาพที่ชัดเจนอีกครั้ง ปรากฏการณ์ตรงหน้าเกิดจากผลของการกระทำ การสรรสร้าง การทำลาย ทุกอย่างนั้นล้วนเริ่มต้นและมีจุดจบไปตามกาลเวลา แผ่นดินไหวไม่มีทางเกิดขึ้นได้ 24 ชั่วโมงหรอก คนเราก็ไม่อาจอยู่ได้ตลอดไปเช่นกัน แต่จะมีเพียงแค่ประวัติศาสตร์เท่านั้นที่บันทึกมันให้เราได้เห็นเป็นบทเรียน เพื่อให้ผู้คนได้เรียนรู้จากมัน
I will be king, and you will be queen.
And nothing will drive them away.
แต่ว่าถ้าผมไม่พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ ผมคงไม่กล้าตั้งชื่อคลิปนี้ด้วยคำว่า techno หรอกครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ความจริงที่ผู้คนมักลืมเลือนมันไป
You know, Detroit comes and goes and comes and goes like it's like a cycle. I added the funk, <laughs> the soul and the funk.
ชวนแอดคินและดีเจคนอื่นๆ ได้พบกับจุดเสื่อมโทรมทางดนตรีในยุคสมัย 80 แต่ในขณะเดียวกันมันได้เกิดการทดลองกับเสียงดนตรีที่ผ่านมา ทั้งโซล ฟังก์ แจ๊ส ดิสโก้ ไซเคเดลิก และได้ผสมผสานดนตรีของหลายสัญชาติ เช่นการผสมอิเล็กทรอนิกส์ของยุโรปกับดนตรีแดนซ์ของแอฟริกันอเมริกัน
You know, a lot of this was kind of spontaneous. I mean, nobody had a blueprint or a plan. I mean, we had a idea of things, what we wanted to do, sort of like an experiment. You mix a lot of different ingredients.
แม้ในยุโรปอย่าง Berlin มันจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แต่ฝั่งอเมริกามันถือว่าเป็นแค่ดนตรีอันเดอร์กราวด์ที่ไม่เคยได้รับความนิยม เพราะคนแอฟริกันอเมริกันจำนวนมากไม่ชอบมัน พวกเขาไม่เข้าใจ ไม่มีแรป ไม่มีร้อง มันมีแค่จังหวะที่ซ้ำซากจำเจ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมการรับรู้ถึงรากของมันถึงได้จางหายไปตามกาลเวลา ทำไมคนถึงได้ลืมเลือนสิ่งสำคัญไป เพราะบางทีอาจเป็นแค่เพราะไม่มีใครพูดถึง บางทีการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ หรือการทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อคนอื่นนั้น อาจส่งผลในระยะยาวจนถึงปัจจุบัน แต่ในอีกฟากหนึ่งผู้กระทำในสิ่งนั้นก็ไม่มีใครจดจำหรือแม้แต่มีคนรู้จักเลยด้วยซ้ำ ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดของเรื่องราวใน Happyend ชื่อที่ดูเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของยุคเปลี่ยนผ่าน โดยมีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นไปแล้วอีกขั้น กลับเป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้งของอนาคตใหม่ ซึ่งถึงแม้จะผ่านไปนานเท่าไหร่ เราวัยรุ่นก็ยังคงต้องสู้กับระบบต่างๆต่อไป ไม่ว่าจะยังไง เราก็หนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่พ้น ถึงแม้ประวัติศาสตร์จะมีไว้ให้ไม่ทำซ้ำ แต่เหมือนว่าคนเราก็ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย
食べなさいって。食え。
ตอนกูดูเรื่องนี้จบอะพี่แม่งมันเหมือนพวกเราเลยนะเว้ย
เหมือนเหรอ
ก็ มันเหมือนอะแบบอะไรอะมันอาจจะไม่ใช่แค่พวกเราเองอะแหละมันอาจจะเป็นแบบใครก็ได้สักกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งอะไรเงี้ย ที่สร้างอะไรสักอย่างหรือให้คนแบบมันเอาไปต่อยอดได้อย่างที่เราเห็นในแบบซีนดนตรี underground ตอนเนี้ยพี่ที่แบบอย่างพวกพี่ลิดอะพวกมหาเฮียทูไนท์อะไรเงี้ย
อืมจริงแหละส่วนกูอ่ะส่วนตัวกูคือดูจบมันดีใจเว้ยแต่ก็เศร้า
เศร้าอะไรวะพี่
รู้สึกเหมือนแบบเรื่องนี้มัน ทำให้กูดูเป็นคนล้าสมัยไปแล้วเพราะว่ามันเหมือนเส้นแบ่งกับเด็กสมัยกูอะที่จะโตมากับหนังแบบ Lily Chou-chou อย่างเงี้ย feel หนังแบบหนังแบบ Y2K อะที่เคยทำให้เสียไปเนาะหนังทดลองถ่ายภาพแบบกล้องดิจิตอล
อ่า
white balance ไม่ดีเห็นชัดๆเลยว่าแบบ film grain ขึ้นเต็มไปหมดอะ แต่ยุคสมัยเนี้ยเด็ก gen แบบ gen ใหม่อะ อาจจะได้ว่าจะเป็น gen มึงด้วย gen ใหม่กว่านี้ด้วยน้องๆพวกเนี้ยก็จะโตมาแล้วก็เนี่ย ได้ดู Happyend
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้และติดตามพวกผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและที่สำคัญเราไม่มีทางหยุดทำช่องนี้ง่ายๆแน่นอนครับ เราจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนไม่ว่าจะมากหรือน้อยให้ได้รับรู้ถึงมันต่อไป ถ้ามีโอกาสพวกเราคงได้พูดคุยกันในอนาคตนะครับ จริงๆ เราอาจจะไม่ต่างจาก DJ Selector หรอกที่คอยนั่งเลือกหนัง เพลง หรืออะไรต่างๆ มาเปิดให้หลายคนที่แวะเข้ามาได้รู้จัก เพื่อให้ทุกคนนำมันไปต่อยอด แต่เอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นหรอกครับ พอลึกๆแล้ว ดีเจทุกคนอยากเปิดเพลงให้ผู้ฟังสนุก และที่สำคัญก็แค่ได้เปิดเพลงที่ตัวเองชอบ
The real problem is not the politicians, but the regular Japanese people. The majority of Japanese people seem forget or decide not to speak about, or even the politicians and media.